สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
การแข่งขันครั้งนี้การแสดงตัวใช้เวลากว่าการแข่งขันจริงมาก การต่อสู้ประตูอัญเชิญของอาอูซาง ซึ่งดูเหมือนจะทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ก่อนหน้านี้ ดูเหมือนเป็นเรื่องตลกในภายหลัง ไม่ว่าอาอูซางจะกระตือรือร้นแค่ไหนในตอนแรก เขาก็ยังลงเอยด้วยการพ่ายแพ้ทันทีในตอนท้าย การเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เป็นเรื่องน่าขบขันอย่างแท้จริง กูเย่นามองไปที่เฉียนกูจางถิงขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้งพูดขึ้นว่า เจ้ายังคิดว่าเขารับมือง่ายอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขายังไม่ได้รับการปลุกครั้งที่สองของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง แต่นี่แค่เป็นอย่างอื่น เขาเข้าใจพลังของสายฟ้าอย่างถ่องแท้ สายฟ้าเกิดจากการควบแน่นของพลังงานชีวิตไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่สายฟ้าจะทำลายจักรพรรดิหมาป่า แต่เขาสามารถใช้ทักษะการครอบคลุมจิตวิญญาณ เพียงเขตแดนเดียวเพื่อปราบปรามจักรพรรดิหมาป่าได้ อย่างสมบูรณ์จนไม่มีทางต้านทานได้ พลังของสายฟ้านั้นไม่ธรรมดา เฉียนกู่จางถิงพยักหน้า เขาไม่ใช่คนโง่หรือไร้ความสามารถดังนั้น เขาจะไม่ดูถูกคู่ต่อสู้อย่างแท้จริง ความสามารถที่แสดงโดยหยูหลงเย่ก่อนหน้านี้ เพียงพอที่จะทำให้เขาตกใจ ข้าจะดูข้อมูลเพื่อที่ข้าจะได้ตรวจสอบขอบเขตของการระเบิดที่เขามีก่อนหน้านี้ เฉียนกูจางถิงจากไปอย่างรวดเร็วเมื่อพูดอย่างนั้น กูเย่นาเปลี่ยนสายตาของเธอกลับไปที่สนามอีกครั้ง แต่ทว่าดวงตาคู่โตของเธอได้สูญเสียจุดโฟกัสไปแล้ว ถังเหรินนึกถึงการแข่งขันขณะที่เขาเดินไป ความพ่ายแพ้ของอาอูซางถูกลิขิตไว้แล้วด้วยความสามารถของถังโอเหรนแม้แต่อัครพรหมยุทธ์ธรรมดาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรสำหรับเขานับประสาอะไรกับวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนแปดวงสำหรับจักรพรรดิหมาป่าสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีนั้นทรงพลัง แต่เราต้องพิจารณาว่าสัตว์วิญญาณประเภทใด จักรพรรดิหมาป่าถือเป็นสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีที่ค่อนข้างจะธรรมดาอันที่จริงเขตแดนของมันถูกระงับโดยเถาวัลย์สายฟ้าของถังโอรินในคราวเดียวจนถึงจุดที่ไม่มีทางที่จะใช้พลังของมันได้ยิ่งกว่านั้นเสียงคำรามของมังกรที่ถังโอรินเปล่งออกมาก่อนหน้านี้ไม่เพียงยกระดับรัศมีของมันเท่านั้นแต่ยังเพื่อปลดปล่อยพลังมังกรอีกด้วยต่อหน้าพลังมังกรของราชามังกรทองสายเลือดของมันจะยับยั้งจักรพรรดิหมาป่าทำให้มันมีพลังลดลง สองสาม อันดับจักรพรรดิย่านเงินครามสายฟ้ามีความเมตตาอยู่แล้วมิฉะนั้นหมาป่ายักษ์อายุหนึ่งแสนปีจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส ใช่หลังจากการต่อสู้กับลิงยักษ์ไททันและวัวอสรพิษมรกตแล้วความเข้าใจเกี่ยวกับสายฟ้าของข้าก็ดูเหมือนจะดีขึ้นไปอีกมันจะดียิ่งขึ้นถ้าข้าสามารถใช้ความแข็งแกร่งของเถาวัลย์สายฟ้าแห่งแสงสว่างได้แน่นอนว่ายังมีอย่างอื่นที่ข้าต้องพัฒนามันเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างแม่นยำถังเหรินได้วิเคราะห์ความสามารถของเขาในจุดนี้แล้วแต่ทว่ามันสำคัญยิ่งกว่าสำหรับเขาที่จะดำเนินการหลอมรวมต่อไปในประวัติศาสตร์การฝึกฝนของถังโอเหรินเขาผ่านกระบวนการมามากมายในการบรรลุความเชี่ยวชาญผ่านความเข้าใจอย่างรอบด้าน ในทางกลับกันมันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเขาในครั้งนี้ การเปลี่ยนแปลงเริ่มปรากฏแก่เขาหลังจากที่เขาเสียสิ้นการตีขึ้นรูปขั้นเทพและเข้าใจความลึกซึ้งของภัยพิบัติทางธาตุถังเหรินค้นพบว่าเขาไม่เพียงแต่ตีโลหะเท่านั้นแต่ยังรวมถึงตัวเขาเองในระหว่างการตีขึ้นรูปขั้นเทพด้วยในทางกลับกันการตีขึ้นรูปขั้นเทพเป็นกระบวนการในการขจัดข้อบกพร่องและรักษาแก่นแท้ไว้เขารักษาแก่นแท้ไว้เพื่อการปรับแต่งเพิ่มเติมในขณะที่ปฏิเสธขยะอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เขามีพลังมากขึ้น วิญญาจารย์ทั่วไปมักถูกรบกวนด้วยการขาดทักษะวิญญาณในทางกลับกันมันตรงกันข้ามกับถังโอเหรนเขามีสายเลือดของจักรพรรดิย่านเงินครามและราชามังกรทองนอกเหนือจากเก้ากระบวนท่ามังกรทองที่เรียนรู้จากอาจารย์ของเขาเมื่อหลายปีก่อนเขามีทักษะวิญญาณจำนวนมากและเขาก็บรรลุขอบเขตของเขาเช่นกันนอกจากนี้จิตวิญญาณของเขายังทรงพลังและทักษะวิญญาณเหล่านี้ทำให้เขามีทักษะวิญญาณมากยิ่งขึ้นเขามีทักษะวิญญาณมากมาย เขาจะใช้ทักษะวิญญาณจำนวนมากในการต่อสู้ได้อย่างไร เขาสามารถใช้ทักษะกี่ตัวในการต่อสู้ครั้งเดียว เมื่อเร็วๆนี้ถังเหรียญพบว่าตัวเองกำลังพิจารณาคำถามเหล่านี้อย่างจริงจังหลังจากค่อยๆเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะขั้นเทพอันยิ่งใหญ่ทั้งสองอย่างซึ่งรวมถึงทักษะเมคาพันปีและพายุไม่สิ้นสุดที่พ่อของเขาทิ้งไว้เขาพบว่าเขาตระหนักมากขึ้นว่าจำนวนของทักษะวิญญาณไม่ได้บ่งบอกถึงพลังของเขา การรวมกันของกฎแห่งสวรรค์และโลกสามารถทำให้เขาสามารถสะท้อนกับสวรรค์และโลกได้อย่างแท้จริง ส่งผลให้เกิดความแข็งแกร่งที่ทรงพลังยิ่งขึ้น สิ่งที่เรียกว่าเทพเจ้าหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เข้าควบคุมกฎสากลจำนวนหนึ่ง กล่าวอีกนัยหนึ่งสิ่งมีชีวิตใดๆอาจกล่าวได้ว่าบรรลุความเป็นพระเจ้าแล้วตราบเท่าที่พวกเขาสามารถควบคุมกฎสากลบางประการได้ กฎที่เข้าใจโดยทุกคนนั้นแตกต่างกัน เช่นเดียวกับความเข้าใจของถังโอเหรนก็ไม่อาจเหมือนกับถังซานได้ กระบวนการตีขึ้นรูปขั้นเทพทำให้เขาสามารถจับเสี้ยวหนึ่งจากหายนะแห่งธาตุได้ เขาใช้ภัยพิบัติทางธาตุและการตีขึ้นรูปขั้นเทพเพื่อขัดเกลาตัวเอง ทันทีที่กระบวนการขัดเกลาเสร็จสิ้น และเขาได้รับความเชี่ยวชาญผ่านความเข้าใจอย่างรอบด้านของวิชานี้ เขาสามารถก้าวไปอีกขั้น และก้าวเข้าสู่ระดับของอัครพรหมยุทธ์ การแข่งขันเพื่อคู่สมรสเป็นจุดเชื่อมต่อสำหรับเขานอกเหนือไปจากนี้แล้ว มันคงจะคุ้มค่ามากหากเขาสามารถคว้าโอกาสนี้ เพื่อบรรลุการตีขึ้นรูปขั้นเทพแน่นอน เงื่อนไขเบื้องต้นคือการบรรลุจุดประสงค์สุดท้ายของเขา เจ้าแพ้ได้อย่างไร ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง เฉียนกู่จางถิงถามขณะที่เขามองไปที่อาอูซางที่ยืนอยู่ต่อหน้าเขา จนกระทั่งถึงช่วงเวลานี้เองที่อาอูซางหยุดชักด้วยความพยายามของวิญญาจารย์ประเภทรักษา อาการบาดเจ็บของเขาไม่ถือว่ารุนแรงเกินไป ร่างกายของเขามึนงงอย่างมาก ทำให้เขากระตุกเป็นพักๆ ทุกๆ สองสามก้าวเขาสามารถเดินต่อไปได้ หลังจากที่ร่างกายของเขาฟื้นตัวแล้ว ข้า ข้าอธิบายได้ไม่ชัดเจน เสียงพูดติดๆขัดๆของอาอูซางฟังดูแตกสลาย ในตอนนั้น ข้ารู้สึกว่าตัวเองถูกล้อมรอบด้วยสายฟ้า ข้ากำลังจะระดมทักษะวิญญาณอื่นๆของข้า โดยสัญชาตญาณแต่ทว่า ข้าพบว่าร่างกายของข้าชา มันน่ากลัวมาก จักรพรรดิหมาป่ากำลังปกป้องข้าอยู่ในขณะนั้น แต่การป้องกันของมันก็พังทลายลงเพราะสายฟ้าในเสี้ยววินาทีจากนั้น ร่างกายของข้าก็เป็นอัมพาตไปทั้งตัว และการมองเห็นของข้าก็มืดลงก่อนที่ข้าจะหมดสติไป อาอูซาง กล่าวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น ริมฝีปากของเฉียนกู่จางถิงกระตุกคู่หนึ่ง เขาปรารถนาอย่างแท้จริงที่จะเรียกอาอูซางว่าไร้ประโยชน์ แต่เขาก็อดกลั้นไม่ทำเช่นนั้น เนื่องจากอาอูซางมีสถานะและตัวตนที่ค่อนข้างเป็นที่นับถือ เจ้ากลับไปพักผ่อนได้แล้ว คู่ต่อสู้ของเจ้ามาจากตระกูลมังกรสายฟ้าสีน้ำเงิน ความพ่ายแพ้ของเจ้าไม่ค่อยยุติธรรม อาอูซางรังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดว่า แต่ทว่าข้ารู้สึกบางอย่างในตอนนั้น เมื่อเขาตะโกนออกมา จักรพรรดิหมาป่าก็แสดงอารมณ์หวาดกลัวมายังข้า นี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้จักรพรรดิหมาป่าไม่สามารถใช้ความสามารถของมันได้อย่างเต็มที่ เฉียนกู่จางถิงพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่า นั่นเรียกว่าการปราบปรามทางสายเลือดเจ้าไม่รู้หรอกงั้นเหรอ ความสามารถนี้มีอยู่ในตระกูลของมังกร อาอูซางพึมพำกับตัวเองว่า แต่ดูเหมือนว่าการปราบปรามนั้นน่ากลัวมาก จนแม้แต่ข้าเองก็ได้รับผลกระทบ เอาละ เจ้าควรไปพักผ่อนได้แล้ว ข้าจะทำการวิเคราะห์เอง เฉียนกูจางถิงรู้สึกโกรธเล็กน้อยไปที่อาอูซาง เฉียนกูจางถิงบอกกูเย่นาว่า จุดประสงค์ของอาอูซางในการเข้าร่วมการแข่งขันนี้คือ เพื่อฝึกฝนตัวเอง แต่ไม่ใช่เพื่อแข่งขันเพื่อหาคู่ครองในความเป็นจริง ใครก็ตามจากหอวิญญาณ จะต่อสู้กับเฉียนกูจางถิงได้อย่างไร โดยปกติแล้วองค์กรได้เตรียมการเพื่อส่งผู้สมัครเช่นอาอูซาง เพื่อเคลียร์เส้นทางให้กับเฉียนกูจางถิง ไม่ว่าในกรณีใด วิญญาจารย์แปดวงแหวนก็ไม่น่าจะพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายดาย หมายความว่าอาอูซางไม่สามารถกำจัดคู่ต่อสู้ของเฉียนกูจางถิงได้ การปรากฏตัวของอาอูซางเป็นเพียงการสูญเปล่าดังนั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่เฉียนกูจางถิงไม่พอใจกับการแสดงของเขา อยู่หลงเย่ เฉียนกูจางถิงหลีดวงตาของเขา ความประทับใจที่เกิดจากชื่อในใจของเขาก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในดินแดนห่างไกลที่ตั้งอยู่ทางเหนือของทวีปโตหลัว มันเป็นโลกแห่งหิมะและน้ำแข็ง ทางเหนือสุดของทวีปโตหลัว เป็นดินแดนที่หนาวเย็นมาก ไม่มีหญ้าแม้แต่ใบเดียวที่สามารถเติบโตบนดินนี้ได้ และมีเพียงสัตว์วิญญาณพิเศษบางตัวเท่านั้น ที่สามารถอยู่รอดได้ในที่อาศัยแบบนี้ แต่ทว่าตามตำนาน สัตว์วิญญาณที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อวิญญาจารย์ ผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณสามารถสร้างผลกำไรมหาศาลได้ที่นี่ เมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วดังนั้น ครั้งหนึ่งสหพันธ์ได้ทำการกำจัดสัตว์วิญญาณ ในที่แห่งนี้สัตว์วิญญาณประเภทหิมะน้ำแข็งที่ทรงพลังถูกทำลายล้าง และผู้มีพลังอำนาจจำนวนมากก็ล่มสลายในตอนนั้น แน่นอนว่าหอจิตวิญญาณได้รับประโยชน์สูงสุดในเวลานั้น องค์กรจับสัตว์วิญญาณประเภทหิมะน้ำแข็งจำนวนมากระหว่างปฏิบัติการ เงาสีดำกลุ่มหนึ่งถูกมองเห็นในภูมิประเทศสีขาวที่เย็นเยือก พวกเขาทั้งหมดสวมชุดคลุมสีดำที่มีหมวกขนาดใหญ่คลุมศีรษะเพื่อกันความหนาวเย็นที่นี่มีหุบเขาทอดยาวภูเขาทั้งหมดในบริเวณโดยรอบถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะที่มีลักษณะเฉพาะในโลกที่เยือกแข็งใบนี้ทุกสิ่งในบริเวณนั้นสั่นสะท้านเล็กน้อย ไม่ใช่ความหนาวเย็นที่ทำให้มันหนาวสั่นแต่เป็นชายในชุดดำเหล่านี้ชายชุดดำเข้ามาเป็นมวลชนสามร้อยกว่าคนพวกเขากำลังวางบางอย่างตามลำดับบนพื้น วัตถุที่ไม่ได้รู้จักจำนวนมากถูกวางไว้บนหิมะบางครั้งมีแสงที่น่าสยดสยองโผล่ออกมาจากพื้นผิวของวัตถุเหล่านี้ วัตถุถูกตั้งขึ้นอย่างหนาแน่นและชิดทั่วทั้งหุบเขาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาพลุกพล่านอยู่ที่นี่มาระยะหนึ่งแล้วแม้แต่ดาวเทียมของสหพันธ์ก็ไม่อาจตรวจตาอย่างใกล้ชิดในสถานที่ที่มีเพียงผู้คนไม่กี่คนในขณะเดียวกันที่จุดสูงสุดของภูเขาโดยรอบอุปกรณ์วิญญาณประเภทหน้าจออาจมองเห็นได้ไม่ชัดเจนแม้ว่าดาวเทียมจะให้ความสนใจกับสถานที่นี้อย่างใกล้ชิดแต่ก็จะจับภาพของโรคน้ำแข็งและหิมะได้เท่านั้นความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างมีเสียงแหบแห้งและไม่พอใจถามเราทำงานเสร็จแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามแผนชายชุดดำตอบอย่างเคารพในถ้ำที่มีเสียงมาดีมากดำเนินการต่อไปเฉียนกูจางถิงทำได้ดีความสนใจทั้งหมดควรมุ่งไปที่เทศกาลหาคู่ที่ไร้สาระของเขาในตอนนี้ฮ่าฮ่าในวันแรกของการแข่งขันแบบแพ้คาดออกผู้ชมต่างเฝ้าดูด้วยความสนใจอย่างมากแต่ทว่ารอบแรกใช้เวลาห้าวันดังนั้นความตื่นเต้นจึงหายไปเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันในทางกลับกันการแข่งขันที่น่าสนใจที่สุดบางรายการมีทั้งแมตช์ของหยวนเอินเย่หุยและถังโอเหรนหลังจากที่ถังโอเหรนได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เข้าชิงสิบอันดับแรกยอดนิยมเขาก็ได้พัฒนาฐานแฟนคลับขึ้นมาพอสมควรแม้ว่าเขาจะทำตัวเป็นคนเย่อหยิ่งในการแข่งขันแต่เขาก็ใช้ความสามารถของเขาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรกับความภาคภูมิใจอย่างแท้จริงในทางกลับกันถังโอเหรนกำลังง่วนอยู่กับการตีเหล็กด้วยเหงื่อที่ไหลลงมาตามใบหน้าของเขามีเสียงระเบิดดังขึ้นการตีครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้นลงรัศมีธาตุทุกชนิดเริ่มรวมตัวกันบนท้องฟ้าถึงเวลาที่ภัยพิบัติแห่งธาตุมาถึงอีกครั้งเขาปลดปล่อยทักษะดูดซับฟ้าดินดอกทิวลิปสีแดงเข้มยืนอยู่เคียงข้างถังโอเหรนเพื่อช่วยเขารักษาผลของทักษะดูดซับฟ้าดินแสงเจ็ดสีไหลเวียนและเปลี่ยนไปในท้องฟ้าเมื่อสายฟ้าแห่งหายนะปรากฏขึ้นกับพวกเขาถังโอเหรนจะอดทนได้ส่วนหนึ่งหลังจากผ่านการตีขึ้นรูปขั้นเทพเมื่อเร็วๆนี้เขาพบว่าตัวเองเข้าใจความทนทานของโลหะมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้อัตราความสำเร็จในการตีขึ้นรูปขั้นเทพยังเพิ่มขึ้นภายใต้การควบคุมที่แม่นยำของเขาเนื่องจากความสามารถของเขาในการดูดซับภัยพิบัติทางธาตุผ่านการใช้เถาวัลย์สายฟ้าของเขาเจิ้นหัวยืนอยู่ใกล้ๆและเขาจะปิดปากเพื่อไอเป็นครั้งคราวแต่ทว่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมและยกย่องขณะที่เขามองไปที่ถังโอเหรนแน่ใจหรือว่าถังโอเหรนจะเหนือกว่าเขาในการตีเหล็กเจิ้นหัวไม่ได้คิดอย่างนั้นในความเป็นจริงเจิ้นหัวมักดูถูกเสมอเมื่อพูดถึงพรสวรรค์โดยธรรมชาติของเขาในการตีเหล็กแม้แต่กับผู้อาวุโสของเขาในอดีตมันไม่ง่ายเหมือนกับการขึ้นอยู่กับการหล่อหลอมของใครคนหนึ่งเมื่อมีคนแสดงการตีขึ้นรูปขั้นเทพความสามารถของคนคนหนึ่งก็มีผลอย่างมากต่อสิ่งนี้เช่นกัน อัตราความสำเร็จของถังเหรินในการตีขึ้นรูปขั้นเทพอยู่ที่มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่เป็นเพราะมีความไม่แน่นอนมากมายในกระบวนการตีขึ้นรูปขั้นเทพ ในทางกลับกัน อัตราความสำเร็จของเจิ้นหัวในการตีขึ้นรูปขั้นเทพอยู่ที่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ไม่ได้หมายความว่าถังเหรินแซงหน้าเจิ้นหัวแล้ว ถังเหรินยังตามเจิ้นหัวไม่ทัน เมื่อพูดถึงทักษะและประสบการณ์ของเขา มันเป็นวิธีการของเขาในการตอบสนองต่อภัยพิบัติทางธาตุที่เหนือกว่าเจิ้นหัว ซึ่งส่งผลให้เกิดสถานการณ์นี้ พูดง่ายๆก็คือถ้าเจิ้นหัว มีทักษะดูดซับฟ้าดิน และเถาวัลย์สายฟ้าอัตราความสำเร็จในการตีขึ้นรูปขั้นเทพอาจเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียอะไรที่เขาไม่มีพวกเขา เจิ้นหัวเข้าใจหลักการที่ว่า แม้ว่าช่างตีเหล็กจะทุ่มเทความสนใจเวลา และความพยายามทั้งหมดเพื่อตีเหล็ก เขาก็ไม่ควรละเลยการฝึกฝนของเขา มีเพียงวิญญาจารย์ที่ทรงพลังอย่างแท้จริงเท่านั้นที่สามารถกลายเป็นช่างฝีมือขั้นเทพที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ตอนนี้ถังเหรินมีความสามารถในการตีขึ้นรูปขั้นเทพโดยใช้เพียงวิธีเดียวแต่ทว่าอัตราความล้มเหลวของเขาเริ่มเพิ่มขึ้น หลังจากที่เขาเริ่มพยายามใช้โลหะผสมในการตีขึ้นรูปขั้นเทพเจิ้นหัว เต็มไปด้วยคำชื่นชมส่วนใหญ่เป็นเพราะเด็กชายมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกวัน ทุกความพยายามของถังเหรินในการตีขึ้นรูปขั้นเทพ รู้สึกเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลง ในฐานะช่างฝีมือระดับเทพ เขามีความรู้สึกที่ชัดเจนและเฉียบคมอย่างยิ่งต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในสภาพแวดล้อมของเขา เขาเชื่อว่าเขาจะไม่ตัดสินในทางที่ผิดเจิ้นหัว สามารถบอกได้ว่าถังเหรินไม่เพียงแต่บรรลุระดับการตีขึ้นรูปขั้นเทพเท่านั้น แต่เขายังพบบางสิ่งที่ต้องการอีกด้วย การตีขึ้นรูปขั้นเทพเป็นวิธีการฝึกฝนที่ดีที่สุดสำหรับเขา ในตอนนี้เขาลืมข้อตกลงที่เจิ้นหัวกำหนดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แม้ว่าเจิ้นหัวจะปล่อยเขาเป็นอิสระในตอนนี้ เขาจะไม่จากไปด้วยความเต็มใจ มันยอดเยี่ยมสำหรับเขาที่จะอยู่ที่นี่ โดยปราศจากสิ่งรบกวนใดๆ และยังสามารถเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีที่สุดที่นี่ เพื่อการตีขึ้นรูปขั้นเทพของเขา ความสามารถฐานการฝึกฝน และทักษะการตีขึ้นรูปขั้นเทพของถังเหรินพัฒนาขึ้นตั้งแต่เขาเริ่มเรียนรู้กระบวนการ มีเสียงดังกึกก้อง ภัยพิบัติธาตุสุดท้ายเกิดขึ้นถังเหรินพุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ แม้หลังจากที่เถาวัลย์สายฟ้าดูดซับสายฟ้าไปบางส่วนภัยพิบัติทางธาตุที่โจมตีเขานั้นรุนแรงมาก จนมีควันออกมาจากร่างกายของเขา โชคดีที่ร่างกายของราชามังกรทองรับส่วนที่เหลือไว้ แม้ว่าเขาจะมีอาการไอ แต่เขาก็ยังทนต่อกระบวนการนี้ได้ ในขณะที่เขาถอยกลับช่างเป็นความสูญเปล่าที่จิตวิญญาณของโลหะผสมนั้นไม่ได้ทำให้บริสุทธิ์เลย ถังเหรินถอนหายใจ เขาล้มเหลวอีกครั้งโลหะผสมสามารถพิจารณาได้ว่าเป็นกึ่งเทพเท่านั้นแต่ยังไม่บรรลุมาตรฐานการตีขึ้นรูปขั้นเทพอย่างแท้จริงยิ่งคุณภาพของโลหะมากเท่าไร ผลกระทบทางภัยพิบัติทางธาตุก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เถาวัลย์สายฟ้ามีความกระหายที่ไม่อาจต้านทานต่อภัยพิบัติทางธาตุแต่เนื่องจากขาดการควบคุมตนเองถังเหรินจึงไม่กล้าปล่อยให้มันดูดซับสายฟ้ามากเกินไป เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการระเบิดที่เกิดขึ้นเอง นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้เถาวัลย์สายฟ้าถูกเติมเต็มโดยพื้นฐานแล้วถังเหรินเรียกจิตวิญญาณสุดท้ายของเขาเพื่อตรวจสอบ สีฟ้าอมม่วงของเถาวัลย์สายฟ้าเข้มกว่าเดิมที่แปลกไปกว่านั้นก็คือเห็นแสงสีจางๆเจ็ดสีบนเถาวัลย์ทุกต้น แม้ว่าใครๆจะสังเกตได้เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดแต่รัศมีของมันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับตอนที่ถังโอเหรนเข้าร่วมครั้งแรก ภัยพิบัติทางธาตุที่ช่างฝีมือขั้นเทพจำนวนนับไม่ถ้วนหวาดกลัวนั้นถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างแท้จริงในสายตาของถังโอเหรน ภัยพิบัติทางธาตุไม่เพียงแต่มีผลในการส่งเสริมโลหะให้อยู่ในระดับขั้นเทพเท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์ในการปรับแต่งเถาวัลย์สายฟ้าและถังโอเหรนเองเมื่อเสร็จสิ้นเทคนิครับโดยกำเนิดของสำนักกายาถังโอเหรนคิดว่านั่นคือจุดสูงสุดสำหรับความสามารถทางกายภาพของเขา แต่หลังจากข้ามภัยพิบัติทางธาตุเขาพบว่าร่างกายของเขาก็ผ่านกระบวนการอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับการตีขึ้นรูปขั้นเทพนี่เป็นวิธีการใหม่ในการยกระดับร่างกายของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย ในเมื่อเขาพยายามหาหนทางด้วยความพยายามอย่างมากทางโอเหรนจะห้ามตัวเองไม่ให้รู้สึกตื่นเต้นได้อย่างไรแน่นอนว่าเขาต้องลงทุนอย่างมากสำหรับสิ่งนี้และดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้ภัยพิบัติทางธาตุกระตุ้นผนึกของราชามังกรทองในความเป็นจริงหลังจากที่ความสามารถทางกายภาพของเขาสูงขึ้นไปอีกทางโอเหรนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผนึกของราชามังกรทองอันหลังไม่ได้แสดงสัญญาณของการคลายตัวใดๆเขาสามารถรู้สึกได้ว่าผนึกต่อไปอย่างน้อยจะไม่เป็นภัยคุกคามที่สำคัญสำหรับเขา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ